โกธัง คัตวา สุขัง เสติ ขจัดความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุข สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์นะครับ ของหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ในชื่อเรื่องที่มีชื่อว่า เหตุอัศจรรย์ในงานฉลองอายุนะครับ ในวันจัดงานอายุ 90 ปีของหลวงพ่อสงฆ์ เมื่อวันที่ 4 ถึง 7 พฤษภาคม 2521 คณะศิษยานุศิษย์ได้จัดงานฉลองอายุครบ 90 ปีของหลวงพ่อสงฆ์ขึ้นที่วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย ในช่วงเวลาดังกล่าว ปรากฏว่าฝนตกลงมาอย่างหนักทั่วจังหวัดชุมพร แต่มหัศจรรย์ที่ปรากฏว่าภายในเขตวัดและอาณาเขตโดยรอบวัด ไม่ปรากฏว่ามีฝนตกตลอดเวลาที่มีงานจัดงาน ลูกศิษย์หลวงพ่อท่านหนึ่งเล่าด้วยความประหลาดใจว่า ในวันที่ 6 พฤษภาคม 2521 ก่อนที่จะถึงวันสรงน้ำหลวงพ่อสงฆ์ ตนได้นำอาหารไปถวายหลวงพ่อที่วัด นั่งอยู่ในวัดเป็นเวลานานพอสมควร ก็ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยว่าฝนฟ้าจะมีทีท่าตกลงมาแต่ประการใด ภายในวัดท้องฟ้าสดใสปลอดโปร่ง ไม่มีเค้าของเมฆฝนแต่อย่างใดเลย พอเสร็จจากธุระในวัด แล้วก็ได้ขับรถออกมากลับเข้าสู่ตัวเมือง เมื่อขับรถออกมาได้ไม่ไกลจากวัดนัก ก็ต้องพบกับห่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก จนพื้นถนนเจิ่งนองไปด้วยน้ำ เมื่อกลับถึงบ้านจึงทราบว่าฝนตกหนักมาหลายชั่วโมงแล้ว แสดงว่าภายนอกวัดหรือในตัวเมืองฝนตกตลอดเวลาจนน้ำท่วมดังเป็นข่าวทางหนังสือพิมพ์รายวันมาแล้ว ผู้ที่ไปร่วมงานวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยต่างเปิดเผยว่า แม้ฝนจะตกหนักทั่วเมืองชุมพร แต่อาณาเขตบริเวณรอบๆวัดหลวงพ่อนั้นฝนไม่ตกเลยตลอดระยะเวลาของการจัดงาน เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นที่โจษจันของชาวบ้านทั่วจังหวัดชุมพร และต่างเชื่อมั่นถึงความศักดิ์สิทธิ์อภินิหารในองค์หลวงพ่อสงฆ์เป็นอย่างยิ่ง ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำเสนอเรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อสงฆ์ในเรื่องราวต่อไปนะครับ ในคลิปต่อๆไป ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ